โอ้โห
มา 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 งาม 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 นี่ สเต็ก สเต็ก ทำคอนเทนต์กัน ทำคอนเทนต์ โอ้โห ชิ้นอย่างมหึมา มหาศาล มโหฬาร สเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อ เหลือเชื่อ มีนี่ อยู่ทั่วไป แต่ที่อร่อยและถูกใจคือสเต็กป้าตา สเต็กป้าตา บอกได้คำเดียวว่า โอ้โห จัดมา จัดมา วันนี้ลูกหลินมาเยี่ยม มาเยี่ยม มาเยี่ยมยันบ้าน มาเยี่ยมยันถิ่น มาเยี่ยมถิ่นสเต็กป้าตา ร้านสเต็กป้าตานะครับ เชิญเลย เชิญเลย แม่เจ้า แม่เจ้า
ว้าว
ต้อนรับด้วยสเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อ
สเต็กแม่ตาจ้า
นี่ไหม เสียงลูกหลิน
ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ
เสียงลูกหลิน นี่ มาเลย มาเลย สุขภาพ สุขภาพต้องมาก่อน สุขภาพต้องมาก่อน นี่ลูกหลินมาแล้วจ้า
สเต็กค่ะ สเต็กแม่ตาค่ะ
มาเลย เริ่มคำแรก เริ่มคำแรก อ้าว ดูการหั่น
หนูกิน
โอ้โห
ชิ้นใหญ่มากไหมคะ
นี่เลยหั่น
น้องแมงวันก็อยากกินกับหนูด้วย
ไม่เป็นไร เรื่องปกติ เขาไม่มีเงินเดือน
เขาก็หิวนะพ่อเนาะ
เขาไม่มีเงินเดือน อย่าไปว่าเขา
พ่อ หนูต้องแบ่งให้เขากินใช่ไหมแมงวัน
ไม่ต้องหรอก เราไอ้นี่ เรากินหน้าที่เรากินก็กินไป
อุ้ย นี่
เอา อ๋อ
สเต็กแม่ตาค่ะ
เป็นไง อร่อยมาก
อร่อยที่สุดในสามโลก
อ้าวโห
สเต็กเนื้อ เนื้อนุ่มมากค่ะ เนื้อนุ่มมาก เชิญนะคะ ใครยังไม่ได้ลองต้องเข้ามาลองนะคะ ค่ะ
อ้าว มาทีนี้
ขนมปังก็ นี่สลัด เฟรนช์ฟรายก็อร่อยค่ะ นุ่มมากเลย
อ้าว มา ว้าบ นี่ลูกสาวมาเยี่ยม ลูกสาวมาเยี่ยม อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะพ่อขา
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ